มีเสียงแม่จับโต๊ะกินข้าวเพ่งเลย นั่นน่ะแม่กินล่อแม่กินล่อแล้วอะไรทำหน้า เอาไหน ไหนวะ หน้าทำหน้าไงวะ โอ้เดี๋ยวแลบลิ้นหิว <laughs> โอ้แม่กินอะไรวะแม่เดินกินไม่เรียกบุญโตเลยนะแม่ไปแล้ว
ไว้ในจาน
โอ้หมาแลบลิ้นข้างได้วะโอ้โห หมาได้วะแลบลิ้นข้าง หิวไหมหิวบอกพ่อก่อนมาหาพ่อก่อน ชื่นใจชื่นใจพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อจะเอาให้กินมา อันน่ะอันน่ะมาชื่นใจพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้กินมา หาพ่อมาลูกมา เดี๋ยวพ่อเอาให้กิน ใครวะ ทำหน้าทำหน้าโอ้โหทำหน้า บุญโตครับ แม่มันก็กินล่อ กินล่อไป กินล่อลูกชายก็ทำท่าหิว
เอาขอมือ เอามือ
รับมือก่อน
เอามือให้แม่ก่อน
ทำหน้าทำหน้าอันน่ะอันน่ะ
ทางนี้ด้วย
อันน่ะอันน่ะโอ้อยากจะได้กินของกินนี่ต้องขอมือถ้าได้กินเลยว่ะ โอ้ยบุญโตเนี่ยมันอะไรไงวะเนี่ย
น้ำลายหยด
น้ำลาย ไหน
กินนี่เลยน้ำลายหยดแล้วนะเอาผ้ามาเช็ดเลย
น้ำลายหยดไหนผ้าเช็ด น้ำลายใครหยดนี่ฮะ
ชู่มาเช็ดเลย มากินนี่
ไปกินกับแม่ไปนู่นไป แม่ทิ้งไว้ให้เราไปนู่นไปหาแม่ไป ต้องวางบนผ้าของกินแต่ละอย่างนี่ต้องวางบนผ้าถึงจะกิน
หยิบไปให้มันด้วยเลยนะ
ถ้าไม่วางบนผ้านี่ไม่กิน อ่ะกินอิ่มแล้วฝรั่ง กินเสร็จเรามาทำหน้าชูหน้าชูตา ชายใครวะนั่นมันหล่อจังเลยวะโอ้โห หล่อมาก ชายใครวะ หาพ่อมาตรงนี้เร็ว มานอนตรงนี้แล้วพ่อจะเกาไข่ให้มาเร็ว ง่วงนอนทำตา ทำหน้าทำตาหลับง่วงนอนอ๋อไม่ไหว หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
รู้สึกไงบ้างที่โดนเฝ้าจับผิด
โอ้ หลับ หลับแบบแลบลิ้น หลับคาที่นอนโซฟา
ปัญญาอ่อน งั้นซีก็คงจะหมายถึงแคเลส
หลับ โอ้หลับคาโซฟาเนาะมึงเนาะบนโต